สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็ผมมาพบกับทุกท่านในช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่านะ แฟนๆนะครับ แฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้เรอัลมาดริดแล้วก็แฟนๆของเนย์มาร์กับเมสซี่นะครับ วันนี้นะครับ เรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมเนี่ยเข้มข้นมากกว่าเดิมนะครับอย่าลืมนะครับว่าตลาดนักเตะนะครับจะเปิดในวันที่ หนึ่ง มกราคม ปิด สามสิบเอ็ด มกราคม ปี หกสี่ ในช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นตามเวลาไทยนะครับ มันจะตรงกับ เอ๊ะผมจำไม่ผิดนะ ห้าทุ่มในเวลาเมืองไทย ห้าโมงเย็นในเวลาในอังกฤษ ประมาณนี้เลยนะครับ เรื่องราวของตลาดนักเตะในวันนี้เนี่ยสุดเข้มข้นเลยนะครับ โดยเฉพาะเนย์มาร์ วันนี้นะครับ เนย์มาร์นะครับได้เอ่ยปากนะครับว่า เขาพร้อมที่จะเล่นกับเลโอเนลเมสซี่อีกครั้ง ในสีเสื้อของปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ผมย้ำอีกครั้งนะ เนย์มาร์ให้สัมภาษณ์นะครับ พร้อมที่จะเล่นกับเมสซี่อีกครั้ง ในสีเสื้อของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เอ็มบัปเป้ เนย์มาร์ เมสซี่ สามประสานกองหน้านี้ใครจะหยุดได้นะครับ เดี๋ยว ยาหอมมาเยอะ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นด้วย เรื่องราวเด่น เรื่องราวเด่นในวันพฤหัสนี้นะครับ ก็คือเรื่องต้นจากซีดินซีดานครับ ซีดินซีดานนะครับ กับตำแหน่งผู้จัดการทีม ที่ของสโมสรเรอัลมาดริดที่ไม่มั่นคงอีกแล้วนะครับ ในสื่อต่างประเทศโดยเฉพาะมาก้านะครับ ออกข่าวใหญ่วันนี้ว่า พอช ปอเชตติโน อาจจะได้รับงานใหม่ คุมทีมเรอัลมาดริดก่อนปีใหม่นี้ ผมย้ำอีกครั้งนะครับ พอช อาจจะได้งานใหญ่ คุมเรอัลมาดริดก่อนปีใหม่นี้ ทำไมผมถึงพูดประโยคนี้ครับ เพราะว่า เรื่องราวผลงานของซีดาน ไม่โอเคเลยครับ ประกอบกับเปเรสนะครับ ไม่แฮปปี้ กับสิ่งที่ซีดานทำอยู่ในทุกวันนี้นะครับ เรอัลมาดริดอยู่ในฟอร์มที่ไม่ดี เซร์คิโอ รามอสก็ไม่แน่ว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ไหม นักเตะหลายๆคนอย่างอีเดนอาซานะครับ ซื้อมาก็เจ็บ ผลงานการแข่งขันที่พ่ายแพ้กับบางนัดที่ควรชนะ นี่คือความหมายนะครับ นั่นก็หมายความว่าวันนี้นะครับ อี เอส พี เอ็น ก็รายงานมาว่า ซีดานตอนนี้ บอร์ดยังสนับสนุน แต่เปเรส ยังไม่โอเคด้วย นั่นก็หมายความว่าตามสื่อที่มาก้าพาดไว้นะครับ พอช เปเชติโน เป็นเต็งหนึ่งที่จะคุมเรอัลมาดริดอีกครั้งนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์นะครับ คือที่ผมพูดอยู่ตอนนี้เป็นข่าวเด่นวันพฤหัสนะครับ ก็ ในดีลของมิลานชากิเนียนะครับ ผมเคย บอกหลายๆท่านไปแล้วนะครับว่า โชเซ่ มูรินโญ่นะครับต้องการเซ็นสัญญากับมิลานชากิเนียมากนะครับ ในสื่อต่างประเทศนะครับได้บอกไว้ชัดเจนนะครับว่า ค่าตัวของมิลานชากิเนียเนี่ยในตลาดเดือนมกราคมนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ครับ ค่าตัวของมิลานชากิเนียจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ มูรินโญ่ถือว่าดีลของมิลานชากิเนียเนี่ย เป็นเต็งหนึ่งที่สามารถคว้าตัวมาร่วมสโมสรได้ รอดูกันอีกครั้งในเดือนมกราคมนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเปรียชูกันนะครับเปรชูนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ เปรชูกับซาดิโอมาเน่เห็นไหมครับจังหวะที่เปรชูเนี่ยเจอกับซาดิโอมาเน่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับทำผลงานได้ดีมากเลยผมชักรู้สึกชอบเด็กคนนี้ขึ้นมาแล้วอะนะครับเขาเหมือนกับเดลิกยังไงยังไงอย่างนั้นเลยนะครับทีนี้เนี่ย ในคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับเมื่อไม่ค่ำคืนวันอังคารในอังกฤษเนาะแต่ของเรานี่มันวันคืนวันพุธนะครับก็แน่นอนครับ สิ่งที่เปรชูทำนะครับกับผลงานการแจกถึงแม้จะแพ้ลิเวอร์พูลนะครับ ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วที่สำคัญก็คือ เปรชูให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะ เขารู้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ย สนใจที่เซ็นสัญญากับเขานะครับ แต่เขาก็ยังให้เกียรติสโมสรโดยบอกว่า เขายังไม่พร้อมที่จะย้ายออกจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม เนี่ยครับ การให้เกียรตินะครับค่าตัวของเปรชูอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ในการฉีกสัญญานะครับต้องรอดูกันนะครับว่า ลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอในเดือนมกราคมนี้ไหมอ่ะเพราะว่าในสื่อก็บอกเนาะว่ายังไงก็ต้องเสริมกองหลังในเดือนมกราคมนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับ ข่าวเด่นวันพฤหัสของเลสเตอร์ซิตี้ก็คือเขาต้องการเซ็นสัญญากับวิลเลียมคาวาโยนะครับ การเซ็นสัญญากับวิลเลียมคาวาโยนะครับเป็นดีลที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้เลยนะครับในสื่อต่างประเทศนะครับได้บอกไว้ชัดเจนนะครับ Fox Fox News บอกเลยนะ วิลเลียมคาวาโยวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับ อาจเป็นแผนระยะยาวของแบรนดอน โรเจอร์ เสริมทัพคนนี้เพื่ออนาคตของทีมครับ ก็รอดูกันนะครับว่าเลสเตอร์ซิตี้จะยื่นด้วยข้อเสนอประมาณเท่าไหร่เพราะว่าในสื่อที่ผมดูอยู่นี้นะครับ ไม่เปิดเผยค่าตัวตอนนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาเลเอลี่กันนะครับเรื่องราวของดาเลเอลี่ในวันนี้ก็คือ ยังเป็นสุญญากาศ โชเซ่ มูรินโญ่นะครับได้ออกมาชื่นชมดาเลเอลี่เมื่อสัก สองสาม วันที่ผ่านมานะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับ การที่เขาจะการันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับดาเลเอลี่นั้นนะครับยังคงเป็นเรื่องที่ยังเป็นไปไม่ได้ ในสื่อต่างประเทศบอกไว้นะครับและก็มีการคาดการณ์ถึงสถานการณ์ของดาเลเอลี่นะครับว่า โชเซ่ มูรินโญ่นะครับไม่การันตีตำแหน่งตัวจริงให้ดาเลเอลี่ เขาจะรอดูเหตุการณ์ที่มันจะเปลี่ยนแปลงในสองเดือนนี้ก็คือเดือนธันวาคมกับมกราคม ความเชื่อมโยงในการย้ายทีมของดาเลเอลี่นะครับยังคงมีเหมือนเดิมนะครับ แต่สิ่งที่ดาเลเอลี่ยังคงเป็นมืออาชีพก็คือ ยังคงเล่นฟุตบอลให้กับสเปอร์อยู่ และยังคงมีความกระตือรือร้นที่จะลงสนามอยู่เหมือนเดิม แต่ไม่ได้รับโอกาสนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับว่าดาเลเอลี่เนี่ยแน่นอนครับยังเป็น professional อยู่เหมือนเดิมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของใครต่อเนี่ยโอ้โหนักเตะที่น่าจับตามอง มารอตราชิก้า มารอตราชิก้าเนี่ยเป็น playmaker ตัวเก่งนะครับที่ของแวร์เดอร์เบรเมน แอสตันวิลล่าสนใจ อยากจะเซ็นกับเขาในเดือนมกราคมนี้ นี่ครับมารอตราชิก้าเคยเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลด้วยนะ วันนี้แอสตันวิลล่าต้องการมารอตราชิก้ามาเล่นทีมมาเล่นมาร่วมทีม นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแบรนดอนวิลเลียมกันนะครับข่าวเด่นวันพฤหัสเนี่ย วิลเลียมวัยยี่สิบปีนะครับวันนี้ได้ติดต่อสตีฟ บรูซนะผมเอาสั้นๆพอว่า สตีฟ บรูซได้ขอติดต่อขอยืมตัวแบรนดอนวิลเลียม ในช่วงของเดือนมกราคมนี้เลยครับ ซึ่งคำตอบของโอเลกุน่าโซชาก็คือ อนุญาต ให้แบรนดอนวิลเลียม ย้ายมาร่วมทีมนิวคาสเซิลได้ครับ สรุปอีกครั้งนะครับว่า โอเลกุน่าโซชานะครับอนุญาตให้แบรนดอนวิลเลียมนะครับมาร่วมทีมนิวคาสเซิลได้ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันนะครับ เรื่องราวของอาร์เซนอลในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็ยังคง confirm กับข่าวนะครับว่า อาร์เซนอลนะครับต้องการเซ็นสัญญากับฮัสเซมเอรัวเหมือนเดิมนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งวัยยี่สิบสองปีของโอลิมปิกลียงนะครับ เจ้าตัวบอก ยังคงมีความสุขกับลียงแต่ใจเขาก็อยู่ในพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับซึ่งเดอะกันเนอร์ น่าจะมีโอกาสได้ลายเซ็นของฮัสเซมเอดูอามากที่สุดนะครับตามรายงานจาก อาร์ เอ็ม ซี Sport รายงานวันนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวข่าวเด่นนะข่าวเด่นวันพฤหัสเนี่ยจะเป็น step นี้เลยนะครับคราวนี้นะครับมาดูรายสโมสรกันนะครับว่าช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องราวอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ผมเริ่มต้นจากเรื่องราวที่หนึ่งของเรอัลมาดริดก่อนเลยนะครับ สโมสรเรอัลมาดริดนะครับได้เสนออีเดนอาซานะครับเป็นส่วนหนึ่งบวกกับเงินเพื่อแลกดีลกับอีเดคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ อีเดนอาซาเป็นส่วนหนึ่งของดีลบวกกับเงินสดเพื่อขอแลกตัวคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าสโมสรเรอัลมาดริดนะครับพร้อมที่จะขายอีเดนอาซาให้กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็บวกเงินกับเงินค่าใช้จ่ายเพิ่มไปเอาแบบสั้นๆเนาะ เอลชูกูโตนะครับได้มีการพูดถึงนะครับว่าฮาซาเองเนี่ยแน่นอนครับ สัญญาจะหมดในปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย การที่ไม่ได้ลงสนาม อาการปัญหาการบาดเจ็บ ทำให้มาดริดตัดสินใจนะครับที่จะเอาอาซา บวกกับเงินก้อนใหญ่ เพื่อขอเซ็นสัญญากับคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับเป็นข่าวในวันนี้เลยนะครับแต่ผมเชื่อว่านะ ถ้า ถ้าจะเซ็นสัญญากับคีเลียนเอ็มบัปเป้จริงๆนะครับ อาซาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เซ็นได้แต่นักเตะมีปัญหาการบาดเจ็บเนี่ยเขาจะเซ็นหรือเปล่าฉะนั้นผมเชื่อว่านะดีลของคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ ก็คงจะต้องเป็นเงินก้อนใหญ่อย่างเดียวนะครับถ้าแถมอาซานี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเนย์มาร์กับเมสซี่นะครับวันนี้บทสัมภาษณ์ของเนย์มาร์นี่ชัดมาก เมื่อสี่นาทีที่ผ่านมานะครับข่าวใหม่มากเลย เนย์มาร์นะครับได้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับหลังจากจบเกมที่บุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หนึ่งประตูต่อสามนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเป็นสโมสรที่ใหญ่เพียงพอที่จะพาเลโอเนลเมสซี่นะครับมาเล่นร่วมกับเนย์มาร์และคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ เนย์มาร์ได้กล่าวอย่างเป็นนัยๆไว้ว่า สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดก็คือการได้เล่นกับเลโอเนลเมสซี่อีกครั้งนะครับก็คือการเขาต้องการสร้างความเพลิดเพลินให้กับแฟนๆนะครับ ก็จุดประกายนะว่าปารีสอาจจะยื่นข้อเสนอของเมสซี่อีกครั้งนะครับกรณีที่เนย์มาร์ไม่ถูกขายออกไปนะครับก็ในตอนนี้เองนะครับเขาสามารถเล่นกับผมได้เนย์มาร์กล่าวไว้ ไม่มีไม่มีปัญหาเรื่องของ การปรับตัวเลยนะครับและแน่นอนครับในฤดูกาลหน้า เราอาจจะได้เห็นอะไรดีๆก็ได้ เนย์มาร์กล่าวเป็นในๆประมาณนี้นะครับ คำพูดของเนย์มาร์นะนักข่าวมาตีความรวมถึงตัวผมด้วยนะว่า มีโอกาสที่ปารีสอาจจะพลิกล็อกเซ็นสัญญากับเนย์มาร์ก็เป็นไม่ใช่ไม่กับเนย์มาร์กับเมสซี่ก็เป็นได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสร เอ ซี มิลานกันนะครับวันนี้ เอ ซี มิลานเสริมทัพใหญ่เลยเพื่อลุ้นแชมป์เกาโชซีเรียนะครับ โอซานคาบักนะครับก็เป็นเซนเตอร์แบ็กที่สโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ตั้งใจเซ็นสัญญามาอย่างยาวนานนะครับเป็นข่าวมากทีนี้เนี่ยแน่นอนครับ นักเตะชั้นยอดก็ต้องควรกับอยู่ทีมชั้นยอด วันนี้นะครับ สโมสร เอ ซี มิลานนะครับตามงานจากเกาโชเมคาโต้นะครับพร้อมที่จะทุ่มเงินประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สิบแปด ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับโอซานคาบัก นะครับก็นั่นก็หมายความว่าตอนนี้นะโอกาสที่มิลานจะตัดหน้าทุกทีมมีสูงมากกว่าทีมอื่นนั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสร เอ ซี มิลานกันต่อแต่เป็นเรื่องราวของการยืมตัวลูก้าโจวิชนะครับ สโมสร เอ ซี มิลานนะครับยังคงสนใจที่จะเสริมทัพแดนหน้าอย่างลูก้าโยวิชจากสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ โยวิชล้มเหลวกับเรอัลมาดริดนะครับ ลงสนามไปแค่สามสิบสองนัดนะครับ ค่าตัวในตอนย้ายจากสโมสรอาแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยนะครับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย หกสิบล้านยูโรหรือประมาณ ห้าสิบสองจุดสี่ ล้านปอนด์ ในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเก้า นะครับ โยวิชนะครับเพิ่งลงสนามไปสามฤดูกาลไอ้สาม สามนัด ในฤดูกาลใหม่นี้แค่นั้นเองนะครับตามรายงานจากตอโดฟูเจสนะครับ แน่นอนครับกองหน้าชาวเซอร์เบีย มีเป้าหมายสำคัญย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้เลยครับ ย้ำอีกครั้งนะครับเจ้าตัวอยากย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้เลยเพื่ออะไรเพื่อการันตีตำแหน่งตัวจริงในทีมชาติด้วยนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอริงฮาลันกันนะครับเป็นประเด็นข่าวเมื่อ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดดีลฮาลันได้นะครับด้วยเงินจำนวนนี้นะครับเก้าสิบเอ็ดล้านปอนด์ แบ่งจ่ายค่าฉีกสัญญาในปี สองพันยี่สิบสอง หกสิบสี่ ล้านปอนด์ จ่ายค่าเอเย่นมิโนแลล่า สิบแปด ล้านปอนด์ อีกเก้าล้านปอนด์จ่ายให้กับคุณพ่อของเอลริงฮาลันนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเอลริงฮาลันคือเก้าสิบเอ็ดล้านปอนด์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดกันนะครับผมต้องอัปเดตนะ มาคัสแรดฟอร์ดเจ็บไหล่อาการเจ็บไหล่กำเริบ เราจะดูได้จากภายในสนามที่บูโน่เฟอร์นันเดสโกนนะครับ ก็ในช่วงนั้นเวลานาทีที่เจ็ดสิบสองถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยแล้วกัน วันนี้นะครับ โอเรกุนาโซชายืนยันแล้วนะครับว่า มาคัสแรดฟอร์ดเจ็บไหล่จริง และมีโอกาสจะพลาดการลงสนามกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับวันนี้ได้ฮือฮาเลยนะ แมนซิตี้นะครับปิดดีลเฮ้ยจริงปะเนี่ย แมนซิตี้ปิดดีลนะครับซาเมียนโตเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยค่าตัวประมาณสิบเก้าล้านยูโรนะครับหรือประมาณสิบเจ็ดล้านปอนด์นะครับ ตามรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวชื่อดังชาวอิตาเลียนนะครับ ตอนนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับปิดดีลของอาซาเมนโตได้ด้วยค่าตัวสิบเก้าล้านยูโรนะครับหรือประมาณสิบเจ็ดล้านปอนด์แล้วนะครับก็ถือว่าซาเมนโตเนี่ย เป็นนักเตะที่อายุน้อยมากเลยนะครับก็รอดูกันนะครับเพราะว่าซิตี้เนี่ยจบดีลนี้ได้ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแอสตันวิลล่านะครับผมตื่นเต้นนะ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะซื้อแจ็คกิริสในราคาหนึ่งร้อยล้านปอนด์ครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตกเป็นข่าวว่าจะซื้อแจ็คกิริสในราคาหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับ วันนี้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับได้ตั้งราคาไว้แล้วนะครับว่าต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์ การยื่นข้อเสนอในครั้งนี้นะครับแจ็คเองเนี่ยตามรายงานจาก The Telegraph แจ็คกิริสเนี่ยแน่นอนครับเขามีค่าตัวมันเจ็ดสิบล้านปอนด์ในช่วงของซัมเมอร์แต่ฟอร์มการเล่นตอนนี้ทะลุเกินหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วนะครับนั่นก็หมายความว่า โอกาสที่แจ็คจะย้ายทีมเนี่ยสูงมากนะครับแมนยูแมนซิตี้คือคู่แข่งสำคัญตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันนะครับวันนี้ยังคงสนใจนักเตะชาวเกาหลีใต้ที่ชื่อว่าอีคังอิน อีคังอินคือใครเป็นนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้นะครับอายุสิบเก้าปี เล่นตำแหน่งกองหน้านะครับ เด็กคนนี้ทักษะพรสวรรค์สุดยอดเลยนะครับซึ่งอตอนนี้เองนะครับค่าตัวเนี่ย ในสื่อต่างประเทศตั้งไว้แพงมาก แปดสิบล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดสิบสองจุดสี่ ล้านปอนด์นะครับถือว่าโอ้โหแพงจังเลยนักเตะคนนี้นะครับฟังหูไว้หูก่อนสำหรับดีลนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเควินเดอบรอยน์นะครับ แฟนแมนซิตี้อย่างเสือใหญ่เนี่ยคงจะดีใจเนาะ เดอบรอยน์นะครับเตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก่อนหน้านี้เป๊ปต่อไปแล้วคราวนี้เป็นเดอบรอยน์ พอหลังจากต่อเสร็จเขาสามารถที่จะแบบว่ายังไงอะโอ้โหสร้างความมั่นใจในอนาคตหลักประกันรายได้ได้แน่นอนนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับแมนซิตี้ล่วงหน้าเลยนะจะต่อสัญญาเควินเดอบรอยน์ได้แน่นอนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดิแคไรส์กันนะครับวันนี้นะครับสโมสรเชลซีนะครับได้ยื่นข้อเสนอสัญญาระยะยาวให้กับดิแคไรส์นะครับในการย้ายมาร่วมทีมเชลซีนะครับจริงๆแล้วนะครับดิแคไรส์เองเนี่ยเขาก็คือเอาตรงๆเนาะกำลังกลายเป็นมิดฟิลด์ที่แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ย ต้องการตัวมากที่สุดนะครับฉะนั้นเป็นโอกาสดีนะครับที่จะเซ็นสัญญากับดิแคไรส์ได้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของซองเฮือนมินกันนะครับ ซองเฮือนมินตอนนี้ต่อสัญญาหรือยังนะครับ ในสื่อบอกแล้ว ใกล้ต่อแล้วนะครับ รับค่าเหนื่อย สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ ซองเฮือนมินรับค่าเหนื่อย สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแบ็กซ้ายเชลซีนะครับ เอมิสอาร์อิมสันพาราเมลี่นะครับตอนนี้ก็รวมถึงมาร์กอสอลอนโซด้วย จะถูกขายออกแน่นอนนะครับก็ผมไม่อยากจะพูดเลยว่าแน่นอนเดี๋ยวมันไม่แน่นอนขึ้นมานี่งานเข้านะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็เป็นคำชื่นชมของแฟรงค์แลมพาร์ด โอวิดิเยชิลูนะครับหลังจากที่แฟรงค์แลมพาร์ดอนุญาต ให้ย้ายทีมได้วันนี้แฟรงค์แลมพาร์ดกลับมาชื่นชมฟอร์มครับในเกมที่เชลซีชนะ สี่ศูนย์ นะครับก็การันตีการเข้ารอบต่อไปเรียบร้อยนะครับก็แน่นอนครับ โอเลกุนนาร์โซชาออกมาชื่นชมลูกทีมตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดในชับในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็แน่นอนครับ เนย์มาร์เอ็มบัปเป้เมสซี่โอ้โหดีลนี้นี่สุดยอดอลังการจริงๆนะครับ ก็ผมก็หวังว่านะ ผมจะได้เห็นสามคนนี้เล่นด้วยกันและดูซิกองหลังระดับโลกจะเป็นยังไงนะครับก็เมื่อเจอเกมรุกที่สุดในโลกมาเจอกองหลังระดับโลกบ้างนะครับก็รอดูกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ